สวัสดีค่ะ ทักทายจากสาวสุรินทร์ค่ะ วันนี้สาวสุรินทร์ก็จะเปิดกล่องใหญ่ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าคืออะไรค่ะ น้ำหนัก ห้ากิโล นะคะ เนี่ยน้ำหนัก ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเรามาลุ้นด้วยกันนะคะ โอ้ย แกะยาก แกะยากมาก เพราะว่า เจ้าบ้านเขาชอบสั่งของออนไลน์ค่ะ เราต้องมาเปิดก่อน <laughs> ก่อนที่เจ้าบ้านจะตื่นนะคะ เปิดดูนะ อุ้ย คืออะไรเอ่ย โอ้ my god ถัง พยายามหัว ถังค่ะ ช่วยข้าเจ้าด้วยค่ะ มันคือถังเด้อค่ะเด้อถัง เจ้าจอด ถังแล้วก็อะไร แล้วก็จาน นึกว่าอีกอย่างพิเศษเนาะ เงิน เขารวมอยู่ในถุงเดียวกันเลยค่ะ เพราะว่า น่าจะเป็นลูกน่าจะเป็นลูกค้า วี ไอ พี เนาะ จานอีหยัง จานพลาสติกนะนะที่บ้านไม่มีจานพลาสติกเลย จานน่ารักดีค่ะ พลาสติกน่ารักดีมี มีสีใบและสีสีนะคะนี่ จานพลาสติก ชอบมาก นะมีจานนะคะ ตรงอะไรอีก โอ้ my god เนี่ยโอเค บอกว่าเปิดตรงนี้ โอ้ยตายตายพี่น้อง มันคือขนมเค้ก ช็อกโกแลตช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตมันมีกี่อันเนี่ยมีแปดอันนะกล่องนี้มีแปดอันนะคะ ไหนก็ มันก็ว่าอะไรทำไมมันหนักจังเลยอ่ะห้ากิโลนะคะ มีสามอย่างนะคะเขาใส่มาในกล่องรวมกันเลยค่ะ มีถังหนึ่งใบ มีจานหนึ่งสี่ใบนะคะ แล้วก็มีขนมเป็นขนมเค้กนะคะ ช็อกโกแลตนะคะสำหรับแช่ไว้ในตู้เย็นค่ะ แฟนเขาชอบทานแบบนี้นะคะ สั่งรัวไปค่ะ นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะ